สวัสดีครับวันนี้ก็มี แนะนำนะฮะตัว Monthly Report นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะทำแทนตัว Quarterly Report นะครับ ซึ่งตัว Monthly Report เนี่ยเราออกไปเมื่อวันที่ 5 ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราได้ส่งให้กับ Marketing ทุกท่านแล้วนะฮะทางเมลนะครับ ก็อ่านได้นะครับ ตอนนี้ก็สรุปนะฮะในเรื่องของ Monthly Report ในเดือนเมษายนนี้นะครับเราก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี 55 เนี่ยจะฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ เป็นรูปของ V shape จากปีก่อนหน้าที่เผชิญภาวะน้ำท่วมใหญ่ในรอบ 70 ปีนะฮะ โดยปัจจัยหลักที่จะผลักดันการฟื้นตัวมาจากการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐนะฮะ แล้วก็กิจกรรมการฟื้นฟูของภาคเอกชนนะฮะ ในขณะที่ปัจจัยเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คงอยู่ที่การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะฮะที่จะส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกรวมไปถึงการปรับขึ้นของราคาน้ำมัน แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำในบ้านเรานะฮะ ด้านภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในเดือนเมษาเนี่ยมองจะมีความผันผวนสูงนะฮะ แล้วก็มีโอกาสเกิดการพักตัวภายหลังการพุ่งขึ้นจากดัชนีตลอดไตรมาส 1ที่ผ่านมาเกือบ 17% นะฮะ ทาง ท่ามกลางวันหยุดยาวหลายช่วงนะครับ โดยมีแรงกดดันในเรื่องของความจำเป็นน้อยลงต่อมาตรการ QE 3 ของสหรัฐนะฮะ แล้วก็การเมืองภายในจากประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ กรอบการเคลื่อนไหวนะครับ ในเดือนเมษาเนี่ยเรามองแนวต้านอยู่ที่ 1,270 นะฮะ แนวรับก็อยู่ที่ 1,150 จุดนะครับสำหรับหุ้นเด่นประจำเดือนเนี่ยเราก็แนะนำตัว TUF นะครับ ตัว SCB ตัว Z นะครับ ตัว BCP นะครับ ตัว MCOT ตัว MIN แล้วก็ตัว DTAC นะครับสำหรับ ในวันนี้กลยุทธ์ในวันนี้นะครับก็แยกกันนะฮะกลยุทธ์ตลาดในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะเห็นว่าตลาดสหรัฐเนี่ยได้มีการอ่อนตัวลงต่อเนื่องกันเป็นวันที่ 4 นะครับ โดยอ่อนตัวลง 131 จุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะโทษทีนะเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นความกังวลนะครับในเรื่องของ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะฮะเนื่องจากกระทรวงแรงงานของสหรัฐเนี่ยเขาเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น 120,000 ตำแหน่งนะครับในเดือนมีนาซึ่งต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ 203,000 ตำแหน่งนะครับ ขณะที่อัตราการว่างงานเนี่ยลดลงสู่ระดับ 8.2% นะครับในเดือนมีนามาอยู่ที่ 8.3% ในเดือนกุมภานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของข้อมูลดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับ เดือนมีนาที่อ่อนเกินคาดของจีนนะครับก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ที่ลดลงในจีนนะฮะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็คาดว่าจะส่งแรงกดดันต่อตลาดหุ้นในเอเชียแล้วก็ยุโรปในวันนี้นะฮะเนื่องจากหลายตลาดเนี่ยได้ปิดทำการในเทศกาลอีสเตอร์ก่อนหน้านะฮะทำให้ยังไม่ได้รับ สะท้อนข่าวลบในเรื่องของตัวสหรัฐที่อ่อนตัวลงมาถึง 4 วันติดกันนะฮะทั้งนี้เนี่ยดัชนี VIX นะฮะซึ่งเป็นดัชนีที่วัดความผันผวนเนี่ยได้พุ่งขึ้นถึง 12.63% นะฮะมาสู่ที่ระดับ 18.81% แล้วก็ปรับตัวขึ้นราว 21% แล้วในเดือนเมษายนนะครับแสดงถึงความผันผวนของตลาดนะครับที่มีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็คาดว่าเซ็ตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เชิงอ่อนตัวนะฮะเช่นกันในวันนี้ขณะที่ volume เนี่ยบางเนื่องจากมีวันหยุดยาวในก่อนหน้าอีกทั้งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีวันทำการแค่เพียง 3 วันเท่านั้นนะฮะก่อนหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับโดยปัจจัยที่ต้องจับตานะครับได้แก่การที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับมามียอดขายสุทธิในวันพฤหัสที่ผ่านมานะฮะก็ขายออกมาประมาณสัก77 ล้านบาทนะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหว ทางการเมืองนะครับในส่วนของการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระที่2นะครับในวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 นะครับ กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเราก็เน้นทางด้านทยอยขายนะครับโดยแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ 1,194 จุดนะครับแนวรับก็ 1,177 จุดนะครับสำหรับพอร์ตการลงทุนนะครับเราไม่ได้มีแนะนำหุ้นออกแล้วก็แนะนำหุ้นเข้านะครับโดยยังคงแนะนำถือหุ้นในพอร์ตก็คือตัว Z นะครับตัว Asia Soft นะครับตัว TUF ตัว CPF แล้วก็ตัว KH นะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดวันนี้ครับ